ดูวิวธรรมชาติกันนะคะ ภูเขาและต้นไม้นะคะ เขียวขจี ท้องฟ้าก็สีฟ้าขาวสวยมากเลยนะคะสำหรับวิววิวนี้ อืม มองแล้วสบายตานะคะ สวยมาก วิวธรรมชาตินะคะ ใครผ่านเข้ามากดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ วิวสวยอย่างมากเลย อาจจะมีมือสั่นนิดหน่อยนะคะ ขออภัยในความมือใหม่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน